ปลูกแนวรั้วมะขามครับ ขึงเชือก ให้เป็นแนว เสร็จแล้วเราก็ทำการ เจาะรู ที่จะหย่อน ก้ามะขามครับ ที่ได้เพาะไว้ หย่อนลงไปอย่างนี้ อันไหนรากยาวก็เด็ดรากให้สั้นหน่อย ก้ามะขามก็คืออย่างนี้ ถอนก้าออกมาแล้วก็ปลูก พอหย่อนก้าลงไปเสร็จ สิ่งที่ต้องทำครับ ใช้ดิน ปลูกเนี่ยครับ อันไหนก็ได้ มาทำการ โรย อุด ถม รูให้เต็ม เราเดี๋ยวค่อยรดน้ำต้น ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆก็เสร็จแล้วครับ รดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการมุงสแลนนะครับ เพราะไม่งั้นนี่โดนแดดเผา เดี้ยงเลยครับ เหมือนอยู่ในสภาพ ด้านนี้ <coughs> ไม่ได้มุงสแลนอยู่ 2-3 วัน เพราะติดธุระ สภาพคือไหม้ แม้กระทั่งต้น ที่อยู่ข้างใน ไม่ได้มุงสแลนเนี่ยใบไหม้หมดเลยครับเพราะว่า ต้นไม้เพาะอยู่ในบ้านอยู่ในร่มตลอด ไม่ได้โดนแดด ก็เลยเอา ชุดนั้น มาเผาแดดเล่นดู ให้มันทนแดดเพิ่มขึ้น แต่ตัวที่เอามาวันแรกก็ อยู่ท่ามกลางแดดอยู่ 2-3 วันเหมือนกันก็ใบไหม้หมดครับ แต่ก็คาดว่ายังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเรามามุงสแลนกันครับ มุงสแลนเสร็จแล้วครับ หลบแดดให้เขาหน่อย ไม่งั้นเขาจะไม่ไหว ต้นใหญ่ๆยังไม่ไหวเลย รับแดดสักประมาณ9 โมง 9 โมงกว่า เดี๋ยวตรงสแลนนี้ก็จะบังแดดให้เขาได้ครับ ให้เขาโดนแดดตอนเช้าหน่อยนึง น่าจะโอเคครับ หวังว่าคงจะรอดนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวคงต้องทำอีกแถวหนึ่งขึ้นมา